ให้ทุกขั้นของชีวิตได้ไปต่อด้วยสินเชื่อจากธนาคารออมสิน ธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม เมื่อวันที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การประชุมคณะกรรมาธิการตำรวจซึ่งมีนางสาวสุณัฐชาโล่สถาพรพิพิธ สสตรังพรรคประชาธิปัตย์ประธานกรรมาธิการเป็นประธานในการประชุมติดตามความคืบหน้าการปฏิรูปตำรวจภายหลังการบังคับใช้พรบตำรวจแห่งชาติ สองห้าหกห้า มีผู้แทนจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติเข้าร่วม ช่วงหนึ่งของการประชุมพลตำรวจเอกกรไชยคล้ายคลึงรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและอดีตผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนคดีอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือตำรวจไซเบอร์กล่าวถึงปัญหาสแกมเมอร์ว่าสาเหตุหลักอยู่ที่สามหน่วยงานสำคัญคือกสทช.และตำรวจแต่ประชาชนมักเข้าใจผิดว่าตำรวจต้องรับผิดชอบทั้งหมดที่เงินอยู่ในระบบธนาคารและโทรศัพท์มือถือของเหยื่อพลตำรวจเอกกรไชยกล่าวว่าเคยเสนอให้กำหนดกฎหมายหนึ่งคนหนึ่งหมายเลขและหนึ่งบัญชี อีแบงค์ เพื่อควบคุมการโอนเงินที่รวดเร็วเกินไปแต่ข้อเสนอนี้ยังไม่ถูกนำไปปฏิบัติแม้แบงก์ชาติบอกว่าหนึ่งเบอร์มีแค่หนึ่งธนาคารแต่ของตนมีเบอร์เดียวกลับมีสามธนาคารปัจจุบันมีบุคคลธรรมดาถือครองหมายเลขโทรศัพท์เคลื่อนที่เกิน หนึ่งพัน หมายเลขต่อคนโดยใช้ซื้อง่ายตามร้านสะดวกซื้อเพราะว่าเด็กอายุเพียง สิบสอง ปีก็สามารถเปิดบัญชี e-banking ได้และกสทช.ไม่เคยกำหนดข้อจำกัดจึงเป็นช่องทางให้มิจฉาชีพใช้ซิมและบัญชีม้าโอนเงินหลอกเหยื่อโดยเฉพาะการใช้ เครื่องซิมบ็อกที่ตนเคยจับได้ว่า สองร้อย เครื่องในปี หกห้า เครื่องหนึ่งมี สามสิบสอง ซิมโทรได้วันละ หนึ่งหมื่นหกพัน ครั้งเดือนละกว่า สี่จุดแปด แสนสายรวมทั้งหมดได้กว่า เก้าสิบหก ล้านครั้งต่อเดือนซึ่งเป็นเครื่องมือหลักของแก๊งสแกมเมอร์จากประเทศเพื่อนบ้าน คนที่ถือเบอร์ในไทยมีราว สี่สิบ ล้านคนแต่มีคนถูกหลอกกว่า สิบ ล้านคนแต่โอนคนละพันก็ทำเงินมหาศาลแล้วปัจจุบันสายโทรหลอกลวงจำนวนมากถูกยิงสัญญาณจากประเทศเพื่อนบ้านไปกลับหลายประเทศก่อนจะกลับเข้ามาไทยทำให้ติดตามหา ไอ พี ได้ยาก รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกล่าวว่าเคยเสนอให้กสทช.จำกัดหนึ่งคนมีได้ไม่เกินห้าเบอร์แต่ผ่านมาสิบปีก็ยังไม่ดำเนินการพร้อมเรียกร้องให้รัฐบาลออกกฎหมายบังคับใช้จริงไม่ใช่แค่ขอความร่วมมือเช่นกรณีประเทศสิงคโปร์มีบทลงโทษชัดทำให้ไม่มีปัญหาสแกมเมอร์เหมือนไทยส่วนธนาคารถือเป็นต้นทางของเงินแต่กลับใช้เวลาตรวจสอบนาน หนึ่งถึงสอง เดือนจึงรู้ปลายทางการโอนเงินทำให้ยากต่อการติดตาม เช่นกรณีเหยื่อถูกหลอกโอนเจ็ดล้านบาทในเวลาเพียงหนึ่งชั่วโมงยี่สิบนาทีหากธนาคารรับแจ้งความได้ทันทีและบล็อกบัญชีได้เลยเงินยังอยู่ในระบบที่ผ่านมาไม่มีการออกกฎหมายบังคับจึงไม่มีความรับผิดชอบ พลตำรวจเอกกรไชยบอกว่าธุรกรรมเล็กๆเช่นซื้อของในเกมออนไลน์ครั้งละสามสิบเอ็ดบาทเมื่อรวมตลอดคืนอาจถึง สองหมื่น บาททำให้ยอดความเสียหายทั้งระบบสูงถึงกว่าสามร้อยล้านบาทโดยที่ธนาคารไม่แจ้งความเพราะมีระบบประกันคุ้มครองบางคนไม่รู้ตัวว่าถูกดูดเงินออกไปทั้งคืนดังนั้นต้องออกกฎหมายบังคับให้กสทช.และธนาคารร่วมมือกับตำรวจอย่างจริงจังหากปล่อยให้ทุกอย่างพึ่งเพียงคำว่าขอความร่วมมือสังคมไทยจะไม่มีวันหลุดพ้นจากปัญหาสแกมเมอร์ ลองถามแต่ละบริษัทที่ให้บริการมือถือจะรู้ว่าที่ขายดีที่สุดคือซิมอินเทอร์เน็ตแต่ไม่มีใครกล้าเปิดเผยเพราะมันคือผลกำไรเขาไม่ได้มองความเดือดร้อนของประชาชนแต่มองที่ผลกำไรเท่านั้นโดยไม่มีกฎหมายไปบังคับและปล่อยให้เขาเล่นเอาเถิดกับรัฐบาลและประชาชน แล้วตัวเองออกมาเป็นฮีโร่ขณะที่ตำรวจกลายเป็นเหยื่อแทนส่วนคนที่ไปทำงานเป็นสแกมเมอร์แล้วบอกว่าโดนบังคับผมบอกได้เลยเดินมาหนึ่งร้อยคนมี เก้าสิบเก้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เต็มใจทั้งนั้นไม่มีใครบังคับหรอก